大家好，我是เมย老师สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับพินอินบทที่ 8 แล้ว ใกล้จะจบแล้วนะ ใกล้จะจบพยัญชนะค่ะ <laughs> เรายังเหลือสระผสมนะเด็กๆ โอเค ก่อนหน้านี้เราอ่านจือ ชื่อ ซือ ถูกไหมจือ ชื่อ ซือ โอเค หากใครลืมนะ จือ ชื่อ ซือ คืออะไร ตัวจือ ชื่อ แล้วก็ซือนั่นเอง 3 ตัวนี้ตัว Z ตัว C ตัว S วันนี้มีตัว H เข้ามานะ เป็น Z H C H S H แล้วก็ตัว R ดังนั้น ก่อนหน้านี้เราแค่อ่านจือชื่อซือแบบง่ายๆ สบายๆ รอบนี้พอมีตัว H เข้ามา เราต้องเอาลิ้นแตะเพดานปาก เอาลิ้นแตะเพดานปากอ่านออกเสียงยังไงดี ตัว Z จากเคยอ่านจือ รอบนี้เราซื้อเขียนรอเรือเข้าไปด้วยนั่นหมายความว่าให้เด็กๆรู้ว่าพอมีรอเรือ เราต้องเอาลิ้นแตะเพดานปากนะ เราจะไม่อ่านจารือนะ เราจะอ่านจือ จือ อ่านจือค่ะ ลิ้นแตะเพดานปาก จือ โอเคไหมเหมือนเดิมตัว C เราเคยอ่านเป็นชอช้าง เราก็เลยอ่านชื่อนะ ตรงนี้ควบใส่กัน ไม่อ่านชารือ <laughs> โอเค SH อ่านชื่อ老师的师ที่มาจากคำว่าคุณครูชื่อ และสุดท้ายตัว R อ่านยืถึงแม้ไม่เห็นตัว H แต่ตัว R ก็ต้องเอาลิ้นแตะเพดานปากเหมือนกัน อ่านยืยืเราจะได้4ตัวจือ ชื่อ ชื่อ ยืนะ โอเค กรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้สระแล้วเขียนว่าตัว I ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าสระ I นะ หมายความว่าสระ E จะเปลี่ยนเป็นเสียงสระอือนะ เมื่ออยู่ด้านหลังพยัญชนะ 7 ตัวนี้ 7 ตัวนะ ตัวที่ 1 ก่อนหน้านี้เราบทที่แล้วเราเรียนอะไร จือถูกไหมเห็นตัว Z อ่านจือ ZI ก็อ่านจือเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าตัว I ที่เคยอ่าน E เราเปลี่ยนเป็นเสียงอือนั่นเอง มีอะไรบ้าง มีจือ มีชื่อ มีซือ และ 4 ตัวในวันนี้ค่ะ กลายเป็นจือ ชื่อ ชื่อ และยือนะ โอเค ดังนั้นเหมือนเดิม ZH อ่าน G ZHI ก็อ่าน G นั่นเอง CH อ่านชื่อ CHI ก็อ่านชื่อ ตัวต่อมา SH อ่านชื่อ SHI ก็อ่านชื่อ สุดท้ายตัว R อ่าน U R I ก็อ่าน U ค่ะ โอเค ไม่ง่าย ไม่ง่าย ไม่ยากเนาะ <laughs> ไม่ยากนะเด็กๆ มาลองกัน 3 ข้อแล้วกันนะ 3 ข้อนี้ R I U ใส่เสียง 4 日 Z I จืไม่มีเสียงจืดังนั้นข้อที่ 1日子日子ได้ไหมข้อที่ 2 R I U ใส่เสียง 4日日 C H ชื่อตัว U อ่าน อู ชื่ออู ชูชอช้างรอเรือสระอูเอาลิ้นแตะเพดานปากนะเห็นรอเรือเข้ามากลายเป็นชู ชูเสียงหนึ่งอ่านชูโอเคไหมดังนั้นเราจะได้日ชู日ชูนะสุดท้าย R I L I ตัว R อ่าน R I อ่าน U ใส่เสียง 4 日ตัว L L บวกด้วยตัว I E L E ลีเสียง 4 ลีดังนั้นข้อนี้日ลี่日ลี่ 3 ข้อเสร็จแล้วเรียบร้อยเด็กๆอาจจะบอกว่าเราซื้อแอบเห็นด้านล่างอีก แถมให้ก็ได้นะมาข้อที่ 4 ที่ตอนแรกว่าจะให้ 3 ข้อเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้านหลังเราซื้อเห็นสระผสม เห็นสระผสมเห็นไหมมันสระผสมคืออะไรก็คือสระเดี่ยวอยู่ 2 ตัวนะปกติสระเดี่ยวเรามี R O E E U U ถูกไหมมี 6 ตัวมันก็อยู่เดี่ยวๆอ่ะก่อนหน้านี้มันอยู่เดี่ยวๆเห็นไหมมีแค่ตัว I ตัวเดียวมีแค่ตัว U ตัวเดียวแต่รอบนี้มันมา 2 ตัว U O โอเค U O เราอ่านยังไงดีอ่านออกเสียงควบนะเราต้องควบกันยังไงมาดูที่สระก่อนแล้วกันนะเราแยกก่อนเราเห็นตัว U บวกตัว O ย้อนกลับไปตัว U อ่าน U ตัว O อ่าน O <laughs> ปากจูแล้วก็ปากเป็นวงรี ดังนั้น U O กลายเป็น อ่านออกเสียง U เรื่อยๆแล้วค่อยๆทำปากเป็นรูปตัว O แค่นั้นกลายเป็น U อีกหนึ่งรอบ U ดังนั้น UO อ่านอัวค่ะ เราได้อัวแล้ว คำถามคือ SH อ่านอะไร อ่านชื่อถูกไหมดังนั้นชื่ออัวชัวนั่นเอง ใส่เสียงหนึ่งก็อ่านชัวชัวชัวอะไร เหมือนเดิมค่ะ เห็น U กับ A ไม่รู้อ่านอะไรแยกมันออกมาไว้ก่อน ตัว U อ่าน U ตัว A อ่าน R R คือปากกว้างถูกไหมดังนั้นปากจูอ่าน U เรื่อยๆแล้วค่อยๆอ้าปาก อ่าน U เรื่อยๆแล้วค่อยๆอ้าปาก เราจะได้ อู อู ดังนั้นเราจะได้เสียงอัวคล้ายๆเสียงอัวถูกไหมดังนั้นตัว h อ่านเฮเขียนตรงไหนดีอะด้านล่างอีกนะ ตัว h อ่านเฮบวกตัว ua อ่านอัวอัวเราไม่เอาเฮกับ r เลยนะ เราต้องเขียนฮว r เสียงควบกันฮัวใส่เสียงสี่ฮัวฮัวดังนั้นข้อที่ 4 อ่านชัวฮัวชัวฮัวนะโอเค เดี๋ยวเราซื้อก็จะสอนสลับผสมในบทต่อๆไปนะ อันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะ 4 ข้อมาทวนกันอีกหนึ่งรอบ ข้อที่ 1日子日子ข้อที่ 2日出日出ข้อที่ 3日历日历และข้อที่ 4说话说话โอเค今天学到这，谢谢大家，再见。